สวัสดีนะครับพี่พีมนะโอเคเดี๋ยวมาทำการบ้านกันนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเริ่ม final แล้วเนาะ ก็ขอให้คนตั้งใจนะครับคือตั้งใจเต็มที่เลยว่าจะต้องผ่านนะจาก midterm เนี่ยรู้แล้วว่ามันไม่ง่ายนะครับมันไม่ง่ายฉันเต็มที่นิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูการบ้านกันนะ จริงๆมันมีก่อนหน้านี้ด้วยแต่ว่าพี่คิดว่ามันน่าจะออก midterm ไปแล้วอะเดี๋ยวจะเริ่ม เป็นครั้งที่1นะมี3ครั้งเนาะ สำหรับหมู่นี้เนี่ย เดี๋ยว ไปเลยแล้วกันอย่างรวดเร็วนะทุกคนตั้งใจนะเรียน ติว การบ้านทำการบ้านแล้วก็ ต้องดู ของหมู่อื่นด้วยนะครับอย่าดูแต่ของหมู่เราอย่างเดียวโอเคปะโดยเฉพาะหมู่ที่ไม่มีการบ้านนี่นะแล้วมาให้ตอนท้ายเลยอย่างเงี้ย อันตรายนิดนึง โอเคมาลุยกันนะ สงสัยอะไรก็ <laughs> ถามเฉพาะคำถามปลายปิดเท่านั้นนะในกลุ่มนะฮะในกลุ่มนะโอเค อ่ะ ลุยเลยนะครั้งที่1นะครับงานที่1ในการศึกษาการให้วัคซีนชนิดหนึ่งนะครับเพื่อช่วยเพิ่มน้ำหนักของหมู นะผู้ทดลองได้ทำการสุ่มหมูมา กลุ่มละ2กลุ่มกลุ่มละ14ตัวอันนี้เป็น n นะฮะ n 1กับ n 2เท่ากันแล้วก็เท่ากับ14 n 1ก็14 n 2ก็14นะครับ โดยที่ทั้งสองกลุ่มไม่มีความแตกต่างกัน โอเค ในการทดลองให้วัคซีนกับหมูเพียงกลุ่มเดียวนะครับ เพื่อเปรียบเทียบน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น ของหมู อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ได้วัคซีน หลังจากนั้นเลี้ยงหมูไประยะหนึ่งชั่งน้ำหนักหมูที่เพิ่มขึ้นโอเคอะไรก็ไม่รู้แหละ ก็มีหมูสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งฉีดวัคซีนกลุ่มหนึ่งไม่ฉีดนะฮะเปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยมันดีจริงเปล่าอะไรเงี้ยโอเค ชั่งน้ำหนักเฉลี่ยหมูที่ให้วัคซีนเท่ากับ 235.93 เดี๋ยวให้กลุ่มแรกเป็นให้วัคซีนแล้วกันนะเน้นดู keyword นะฮะ เฉลี่ย เฉลี่ยก็สุ่มแล้วด้วยก็จะเป็น x bar นะครับ เป็น x bar 1กลุ่ม1ให้ฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็แปรปรวน สุ่มแล้วเป็น s 1กำลัง2นะครับ น้ำหนักเฉลี่ยของหมูไม่ให้วัคซีนเท่ากับตืดๆโอเค อันนี้ก็เป็น x bar 2แปรปรวนเป็น s 2กำลัง2นะครับสมมุติว่า แปรปรวนของน้ำหนักหมูทั้ง2กลุ่มไม่เท่ากันก็คือ ซิกมากำลัง2นะครับคือถ้าสมมุติว่าแบบนี้หมายถึงแปรปรวนประชากรมันจะเป็นซิกมากำลัง2นะครับ1กับซิกมา2กำลัง2เนี่ยมัน ไม่เท่ากัน นะใครที่ยังแยกซิกมากับ S ไม่ออกณตอนนี้นะฮะ <laughs> เรื่องใหญ่ <laughs> เรื่องใหญ่นะต้องซีเรียสนิดนึงแล้วแหละนะครับมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ มันจะต้องซีเรียสนิดนึงนะ โอเค ไปดูดีว่ามันต่างกันยังไงนะครับ สมมุติว่าแปรปรวนไม่เท่ากันนะหมายถึง ซิกมากำลังสองนะเป็นประชากรนะ ถ้าสมมุตินะแต่ถ้าแบบเกิดว่าเนี่ยจากตัวอย่างเนี่ยมันเป็น s กำลังสองนะไปดูมาว่ามันต่าง กันยังไงนะครับ แต่เชื่อว่ามีคน หลายคนรู้แล้ว นะโอเค แล้วก็ข้อกอครับจงหาช่วงความเชื่อมั่น 95% ของผลต่างน้ำหนักเฉลี่ยของหมู่ที่ได้รับวัคซีนแล้วก็หมู่ที่ ไม่ได้รับวัคซีนนะครับ นี่คือการประมาณครับไม่ใช่ทดสอบ นะการประมาณ ผลต่างเฉลี่ย วิธีดูนะ ผลต่างเฉลี่ยเนี่ยบางคนเห็นโจทย์ไม่รู้หรือไม่รู้โจทย์ต้องการอะไร นะเหมือนตอน midterm อะนะครับ อย่าประมาทดิ <laughs> อย่าประมาทนะ อ่ะ โอเค ทีนี้ช่วงของเฉลี่ยช่วงความเชื่อมั่นของเฉลี่ยเป็นการประมาณนั่นแหละ ทีนี้การประมาณของผลต่างเฉลี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี กันนะ มี4กรณีนะครับ นะ1คือทราบซิกมา2ไม่ทราบ n มากกว่า30 3ไม่ทราบ n น้อยแล้วทราบว่าแปรปรวนเท่า4ทราบว่าแปรปรวนไม่เท่า นะ มี4กรณีไปอ่านมานะครับ อันเนี้ยไม่ทราบซิกมานะไม่มีเลขไม่ทราบเลขซิกมานะครับแต่ว่า n มันน้อยแล้วก็ ทราบว่าแปรปรวนไม่เท่ามันจะเป็นกรณีที่4นะกรณีที่4นะครับก็เป็นกรณีนี้นะครับ ก็จะเป็น สูตรนะก็คือ x bar 1ลบ x bar 2บวกลบจริงๆมันกระจายเป็น2ข้างสูตรที่จะให้มานะครับ t alpha ส่วน2แล้วก็เป็น df เป็นตัว nu นะครับ แล้วก็จะเป็น root s 1กำลัง2ส่วน s 2นะส่วน n 1นะครับบวก s 2กำลัง2ส่วน n 2โอเคนะจริงๆมันจะเป็น2ข้างแล้วก็ตรงกลางจะเป็นพารามิเตอร์มิว1ลบมิว2นะแต่ว่า ไม่รู้ว่าอาจารย์ จะห้ามให้รวบแบบนี้หรือเปล่าแต่ไงก็ตามถ้าไม่รวบมันจะไม่ทันไปนั้นมันจะทำไม่ทันท่านพี่ต้องรวบนะครับ แล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องการมีอะไรบ้างนะครับ x bar มีแล้ว s กำลัง2มีแล้วสิ่งหาเพิ่มคือ ค่า t แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยนะสูตรนี้จะบอกว่ายากตรงตัว df ของตัว t เนี่ยนี่คือ df degree of freedom นะครับตอนเปิดตาราง t นะ มันจะยากตรงนั้นแหละนั้น อันอื่นมีหมดละ x bar s มีละหาเพิ่มคือเดี๋ยวหาตัว new ตัวนี้ครับคล้ายๆตัว v นี่แหละ เห็นสูตรแล้วจะตกใจนะ โอเค ตัว new เนี่ย สูตรเนี่ยยากเลยแหละ s 1กำลังสองส่วน n 1บวก s 2กำลังสองส่วน n 2วงเล็บกำลังสองนะครับ s 1กำลังสองส่วน n 1ตรงนี้สูตรเขาให้มาครับ คือหนูไม่ต้องจำหนูแค่ดูคร่าวๆว่าเฮ้ยมันอยู่เรื่องไหนพอ แม่ง <laughs> การบ้านแรกแม่งก็ยากแล้วนะ ถามว่า final ยากไหมยาก final ยากหรือง่ายกว่า midterm คือมันอยู่ในระดับที่ยากนะครับ <laughs> ไม่อยากจะบอกว่ามันง่ายอะไร ถ้าพี่บอกว่าง่ายหนูจะเชื่อไหมใช่ไหม สำหรับพี่มันคงง่ายแหละนะ แต่ว่า สำหรับคนเรียนมันอาจจะต้องพยายามนิดนึง โอเค ยังไงก็คือยากนั่นแหละ ยากจน ไม่เห็นความแตกต่าง โอเค นี่ก็แทนค่านะครับ แทนค่า s กำลังสอง นะพี่ต้อง เพราะว่าพี่ต้องดูพี่ไม่ปริ้นไว้ครับ 2946.99ส่วนด้วย n 1ก็คือ14อันนี้คือ s กำลังสองส่วน n เนาะ s 2กำลังสองก็ 1451.48 หาร 14เนี่ยมันก็จะเหมือนกัน สิ่งที่ต้องระวังนะครับ แล้วที่เจอผิดบ่อยก็คือตัว นอกวงเล็บต้องมีอย่าลืมกำลังสองด้วยนะตรงนี้ด้วยนะนี่ด้วยนี่ด้วยนะครับแล้วก็ s นี่ s กำลังสองอยู่แล้ว แล้วแต่ถ้ามันกำลังสองแล้วตอนนี้เราไม่ต้องยกเพิ่มแต่ถ้ามันเป็น s เฉยๆถ้ามันเป็นเบี่ยงเบนหนูต้องมายกเพิ่มด้วยนะครับ โอเค10 n 1ลบ1ก็14ลบ1ลบมาเลยนะครับจะได้เดี๋ยวเวลากดเครื่องคิดเลขจะได้ประหยัดเนื้อที่นะครับ เดี๋ยวกดมาเท่าไหร่เดี๋ยวปัดเป็นจำนวนเต็มให้หมดนะ นี่เดี๋ยวนะ โอ้โห สูตรใหญ่กว่าสูตรหลักอีก df เนี่ยนะ กดนะครับกด หมดธรรมดานี่แหละ ก็กดตามที่เราตั้งถูกไหมฝึกกดเรื่องของใครของมัน บางทีเต็มด้วยนะสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่ทำให้เครื่องเต็มได้อะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเต็มหรือเปล่านะลองดูก่อน น่าจะทงถูกแล้วมั้งนะครับเท่ากับซึ่ง 23.3 ก็ปัดเป็น24ไปเลย นะบางคนปัดเลขไปก่อนระหว่างกดแยกก็ได้นะแล้วปัดเลขบางทีเลขมันอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงเป็น22ก็กว่าอะไรเงี้ย ก็ได้นะครับก็ได้ คลาดเคลื่อนนิดนึงไม่เป็นไร แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดตาราง t นะครับ t ที่อัลฟาส่วน2อัลฟาคือ ความเชื่อมั่น 95 อัลฟาที่เหลือครับ 0.5% 05 หาร 2 เหลือ 0.025 df 24 เปิดตาราง t ครับ เฮ้ย ไม่ใช่ อยู่หลัง z ดิ โอเคอะไรนะ 0.025 กับ 24 ฮะ นี้ 2.0639 ครับ 2.0639 นะครับ โอเค กว่าจะได้เนาะ แล้วแทนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค x bar 235.93 ลบ x bar 2 187.64 บวกลบ t ก็คือ 2.0639 นะครับ s กำลังสอง 2946.99 หาร 14 กับ 1451.48 โอเค เสร็จแล้ว บรรทัดต่อมาเนี่ยนะครับ เราก็จะเขียน พารามิเตอร์ มิว1ลบมิว2อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีซ้ายมีขวา แล้วก็กดนะครับ กดก็คือกด รวดเลยนะกด 235 จุด วงเล็บก่อน 235.93 ลบ 187.64 วงเล็บปิดกดลบก่อนนะครับ 2.0639 คูณ root ใน root เปิดวงเล็บใน root ตั้งเศษส่วน 2946.99 ส่วน 14 บวกเศษส่วนนะครับ 1451.48 ส่วน 14วงเล็บปิดซึ่งโอเค ได้ทางซ้ายได้ 11.707 ฝั่งขวานะครับ เลื่อนไปเปลี่ยนเอา 84.873 อันนี้มีหน่วยปะเฉลี่ย ปอนด์เนาะเป็นปอนด์โอเค อ่ะ เนาะแอบยากเนาะ <laughs> ยาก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 ตรงไหนยากตรง df ยากทุกตรงอ่ะคือ อันดับแรกติดจดออกไหมว่าสั่งให้ทำอะไรเนี่ยไหม สองเป็นเรื่องอะไรเรื่องอะไรเลือกสูตรอะไรแล้วก็มีกรณีไหนบ้างอะไรเงี้ย ไปอ่านมา อยากผ่านต้องพยายามครับ อ่ะ จริงๆมีทดสอบด้วยนะแต่ว่าในชุดจานตัดไปมันจะมีข้อกอกับขอจริงๆแล้วเป็นการบ้าน จริงๆเป็นการบ้านท้ายบทไหมเนี่ย หรือจะไม่เฉลยนะการบ้านท้ายบทเนี่ยไปดูไปซื้อเอา นะ โอเค ข้อ2นะครับนักวิจัย ต้องการทราบว่านิสิตที่พักในหอพักมหาลัยกับนิสิตที่อยู่นอกมหาลัย มีเฉลี่ยของคะแนนสะสมแตกต่างกันหรือไม่นะครับจึงสุ่ม สิทธิ์พักในหอพักมหาวิทยาลัยมา100คน นะขอรัวนิดนึง นะครับ เฉลี่ยสะสมก็เฉลี่ยนั่นแหละ x bar 1นะครับแปรปรวน s 1กำลัง2สุ่มนอกมหาลัยเป็น n 2นะครับ ในหอในคือ n 1กลุ่ม1นะครับหอนอกคือ n 2นะโอเค เฉลี่ยเป็น x bar 2แปรปรวน s 2กำลัง2โอเค ข้อกอครับก็มีแต่กอแหละไม่มีขอ นะ หาช่วงความเชื่อมั่น95นะครับก็เป็นการประมาณนั่นแหละ นะประมาณของผลต่างเฉลี่ยก็ x bar 1ลบ x bar 2อะไรวะเนี่ย อ่ะ เรื่องเดิม นะแต่ดูกรณีเดียวกันไหมนะครับอันนี้คนละกรณีเพราะว่า ไม่ทราบซิกมาแล้วก็ n มันมากกว่า30แล้วเราดู n เนี่ยดูแยกนะครับ n 1ก็มาก n 2ก็มาก นะครับ มันจะเป็นกรณีอีกกรณีหนึ่งเป็นกรณีที่2นะครับเป็น z ไม่ใช่ t นะ คล้ายๆเดิมฮะ จะเป็น x bar 1ลบ x bar 2บวกลบนะเป็น z alpha ส่วน2ไม่แน่ใจว่าสูตรเขาจะ จับแยกไหมอ่ะไม่แยกมั้งครับ โอเค เขาจะใช้ z นะครับ แล้วก็ ที่เหลือเหมือนเดิม โอเค เขียนวงเล็บครอบไว้ก็ได้ เสร็จแล้ว ก็มี x bar ใดๆแล้ว x กัน2ก็มีแล้ว เหลือ z ที่ต้องไปหาเพิ่ม นะครับ ก็ถ้าใคร มันจะเหมือนตอน มิดเทอมในบทการประมาณบทสุดท้ายนี่แหละเป็นบทที่เก็บได้นะทุกคน ฉะนั้นการประมาณใน final มีการประมาณอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับ มี2เรื่องหลักๆก็เก็บได้เหมือนกัน นะแต่หลักๆ final จะเป็นการทดสอบนะฮะ โอเคนี่อัลฟาส่วน2 0 จุด อัลฟา 0.05 หรือ 0.025 นี่กราฟ z นะครับ กราฟ z เนี่ยมันต้องลบ 0.5 ก่อน ได้ 0.475 ถ้าใครจำได้เลขนี้นะครับมันคือ 1.96 นะครับ ดูตาราง Z แป๊บหนึ่ง เวลาดูต้องดูย้อนเข้าไปข้างในนะครับ 475 เป็นนี้นะล็อกไว้แล้วลิงมาข้างหน้า 1.9 ข้างบนเป็น 0.06 0.06 เป็น 1.96 นะครับ โอเคนะไม่ต้องมี df นะครับของ z นี่นะเสร็จแล้วก็แทนค่าได้เลย x bar 1 2.68 ลบ x bar 2 .55 ลบ z คือ 1.96 s 1กำลัง2นะครับ 7.18 อันนี้เป็นแปรปรวนอยู่แล้วนะไม่ต้องยกเพิ่มแล้วนะ n 1คือ100บวก x 2กำลัง2นะครับ 2.55 n 2ก็100โอเค อ่ะกดเหมือนเดิม กดเอง <laughs> กดเองนะอันนี้ <laughs> โอเคนะถือว่าเป็นการเรียนรู้ครับถือเป็นการสอนนะถือเป็นการติวนะครับไม่ได้ให้ลอกเนี่ยหรอไหม นะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ลองดูทำเองมันจะภูมิใจนิดนึงนะลองดูต่อไปข้อ3นะครับ ในการศึกษารายได้ต่อครัวเรือนเกษตรกรในจังหวัดร้อยเอ็ดและสุรินทร์นะครับสุ่มครัวเรือนร้อยเอ็ดสุรินทร์จังหวัดละ150และ200โอเค เป็น n นะครับ n 1 n 2ศึกษาพบว่าร้อยเอ็ด และสุรินทร์มีเฉลี่ยอ๋อก็เป็น x bar สุ่มแล้วนะ x bar 1กับ x bar 2เบี่ยงเบนนะครับ120กับ80อันนี้เป็น s 1กับ s 2เบี่ยงเบนไม่มีกำลัง2นะครับทุกคน แต่แล้วหาช่วงความเชื่อมั่นเหมือนเดิม นะผลต่างเฉลี่ย อันนี้นะครับผลต่างเฉลี่ยเป็นการประมาณนะครับผลต่างและเฉลี่ยโอเค จะบอกว่าเป็นกรณีเดิมเลยนะฮะ เป็นกรณีเดิมเลยนะ นะเป็นกรณีเดิมนะครับไม่ทราบซิกมา n มากกว่า30ใช่ไหมใช่สินะใช้ z เหมือนเดิมสูตรเดียวกับข้อที่แล้ว สูตรเดียวกับข้อที่แล้ว นะ ที่สำคัญคือไปหา z มา นี่ไม่รู้ว่าดูหรือเปล่านะ เนี่ยที่ทำไปเนี่ย หรือรอดู อย่างเดียว ไหนช่วยเม้นบอกด้วยใครที่แบบว่า ใครรู้สึกว่าอยากดูวิดีโออย่างเงี้ยชอบงี้ช่วยเม้นบอกหรือว่า แสดงอะไรสักอย่างหนึ่งในวิดีโอ YouTube ก็ได้นะบางคนแบบให้แอบเม้นกันใน YouTube นะแบบว่าไม่ต้องบอกในกลุ่มก็ได้อะไรอย่างงี้ นะโอเค อันนี้ความเชื่อมั่น99 อัลฟา 0.01 นะครับหาร2เหลือ 0.005 อันนี้เป็น Z ใช่ไหม โอเค 0.5 ลบ 0.005 เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ทำไปเนี่ย บางทีไม่รู้ว่าดูไหมถ้าไม่ดูเนี่ย ก็จะไม่ทำ เห็นไหม495ถ้าไม่มี ใครบอกเลยไม่ตอบสนองเลยอะไรเงี้ย นะใครที่ดูอยู่นะฮะช่วยบอกด้วยละกันอันนี้นี่คลิปแรกถูกไหม อ่ะ จุด495เนี่ยนะ คือบางคนรอดูรอจดอย่างเดียวถูกปะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราไม่มีใครอยากได้วิดีโอเลย ก็หยุดนะฮะเดี๋ยวหยุด นะ <laughs> อ่ะ ต่อไปนะครับ495เนี่ยเปิดย้อน495นะครับ ตึ๊ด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 49ดูจากข้างในนะครับ495 95 49กับ51โอเค มันห่างเท่ากันลูกมันอยู่กึ่งกลาง49กับ4951ล็อกไป2อัน หนึ่งมาข้างหน้าขึ้นไปข้างบน2อัน ครับ อยู่ระหว่าง 2.57 กับ 2.58 เอากึ่งกลางนะครับ เอากึ่งกลางนะครับเป็น 2.5 เอาบวกกันหาร2นะครับ 2.57 บวก 2.58 ส่วน 2 มันจะได้ 2.575 นะครับ ลองกดดูก็ได้นะฮะหรือไม่กดก็ได้มันจะมีเลข 5 ตรงกลางระหว่าง 2 อันพอดี นะโอเค ใช้ z ตัวนี้เป็น 2.575 นะครับ แล้วก็ แทนค่า นะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม สูตรเดิมกรณีเดิม อันนี้ทำด้วยกันก็ได้ไหม อ้าวตายละลืมเพิ่ม layer โอเค ฮะแทนค่า S 1กำลังสอง120อันเนี้ยเราต้องการสอบเพิ่มด้วยครับ เพราะว่า เรามีแต่เบี่ยงเบนไงนะเรามี s เฉยๆ แล้วเขาต้องตัวสูตรมันต้องการ s กำลังสองนะ เอออันนี้ตัว s เรายกเพิ่มนะครับ โอเค กดแบบ3400ลบ3200ลบ2.575107ทางซ้ายเป็น 170.867แสงมันสะท้อน ทางขวา 229.133 บาท โอเค อันนี้ก็ครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค นะ อันนี้ไปกดมาเองนะกดมาเองอย่าลอกอย่างเดียว นะเสียเวลานิดนึง โอเค เดี๋ยวไปดูชุดเจอกันชุดหน้านะครับผม โอเค ถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์บอกนะครับ มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อะไรก็บอกด้วยนะครับ หรือฝากกดไลค์ กดแชร์อะไรก็ว่าไป <laughs> นะฮะ โอเค งั้นไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย